ครับวันนี้เป็น วัน Kick Off ของ องค์การบริหารส่วนตำบล โนนผึ้งนะครับได้นำพี่น้องประชาชนโดยมีเป้าหมายทุกหมู่บ้าน นะครับโดยในวันนี้เราก็มาเริ่มที่ หมู่บ้านของการเคหะหมู่บ้านเอื้ออาทรก่อนเป็นหมู่ที่ 9บ้านเหรียญทอง นะครับเป็นโครงการ Big Cleaning Day นะครับเอ็กซเรย์ทุกพื้นที่นะครับเป็น เป้าหมายก็คือทำอย่างไรให้ชุมชนเราน่าอยู่ ปราศจากขยะนะครับหน้าบ้านดูสดใสถนนก็ไร้ฝุ่นไร้ขยะนะครับโดยให้พี่น้องประชาชนในชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วม ถังขยะทุก หมู่บ้านจะต้อง แทบจะไม่ให้เห็น นะครับแทบจะไม่เห็นกันเพราะนั้นแล้ว ตัวนี้มันจะเป็นการสร้างจิตสำนึกให้พี่น้องประชาชนได้ลดการใช้ขยะของตัวเอง นะครับแล้วก็มีเผื่อมีชาวบ้านพี่น้องประชาชนเดินไป เดินมาออกมาหน้าบ้านตัวเองก็ดูสวยงามดูเป็นระเบียบนะครับเรามีเป้าหมายทุกหมู่บ้านทุกครัวเรือนนะครับพี่น้องประชาชนก็จะได้ มีความสุขว่าชุมชนตัวเองนั้นปลอดขยะนะครับซึ่งขยะนั้นก็ถือว่าเป็นปัญหา ที่สำคัญถือว่าเป็นปัญหาระดับชาตินะครับทำอย่างไรเราจะปลูกจิตสำนึกตัวนี้ให้กับ พี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนเข้าใจอยู่แล้วล่ะเราก็ต้องสร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชนคนรุ่นหลังได้เห็นในวันนี้นะครับในวันข้างหน้าเราก็จะ เป็นบ้านเมืองที่สะอาดดูสวยงามเป็นระเบียบครับ ครับก็เชิญชวนให้กับ ทุกหลังคาเรือนนะครับทุกหมู่บ้านทุกชุมชนก็แล้วกัน นะครับให้ท่านดูแลบริเวณหน้าบ้านตัวเองดูแลในชุมชนของตัวเองนะครับทำอย่างไรให้ไร้ขยะปลอดขยะให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ขยะถ้าเกิดมีก็จัดเก็บให้เรียบร้อยนะครับลดภาระของการ ดำเนินงานของหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะเข้าไปดูแลนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือกับทางราชการครับ